สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปุ๊กก็มีอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่จะมาพาทุกคนนะคะ แต่งตัดต่อวิดีโอนะคะไอเดียนี้ก็คือแบบว่าเราจะนำภาพนิ่งนะคะ เราแต่งภาพนิ่งให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ โดยใส่ข้อความอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราค่อยมาตัดต่อวิดีโอของเราลงไปในภาพนิ่งนี้นะคะ จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ผ่านแอป InShot เช่นเดิมจ้า นี่นะคะ โอเค จากนั้นนะคะก็ไปคำว่าวิดีโอค่ะ จากนั้นก็ไปเพิ่มวิดีโอใหม่นะคะ ตรงแถบกดเข้าไปแถบสีเขียวๆนะคะ โอเค พอมาถึงหน้าวิดีโอนะคะ ก็ไปเลือกวิดีโอที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือปุ๊กก็จะใช้ตัวแรกเลยนะคะ จากนั้นนะคะได้เสร็จแล้วนะคะ ก็ ติ๊กตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นลายน้ำ InShot มานะคะ เราก็จะไปลบลายน้ำกันออกก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าลบฟรีนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นโฆษณามานะคะ แล้วก็ดูโฆษณาเขาให้จบนะคะ พอดูโฆษณาจบเสร็จแล้วนะคะ ก็กด เครื่องหมายกากบาทตรงนี้ออกนะคะ โอเค อันนี้คือคลิปวิดีโอที่ปุ๊เตรียมไว้นะคะ มีขนาดที่9:16 นะคะความยาว 9:16 นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมา ตรงนี้นะคะคำว่าผ้าใบนะคะ เราก็จะไปเลือก ขนาดนะคะ1:1 จิ้มเข้าไปค่ะ1:1 โอเค มันก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนให้มันไปอยู่ซ้ายมือสุดนะคะ โอเค จากนั้นก็ติ๊กถูกค่ะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเลื่อนแถบเครื่องมือที่อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะที่มันเลื่อนไปเลื่อนมา โอเค จากนั้นก็มาเลือกคำว่าพื้นหลังค่ะ โอเค เลือกคำว่าพื้นหลังนะ ค่ะ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเลือก สัญลักษณ์ที่ เป็นแกลเลอรี่ตรงนี้นะคะ ก็ไปเลือกภาพพื้นหลังนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยจิ้มเข้าไปพื้นหลังนะคะ ที่เราเตรียมไว้ตรงนี้ โอเคนะคะ จากนั้นนะคะ มันก็จะเป็นเบลอๆแล้วก็มาปรับเปลี่ยนนะคะ ความชัดเจนอยู่ตรงนี้นะคะ ความชัดเจนของภาพพื้นหลังนะคะ ก็มากดตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราเผลอไปกดตรงนี้มันก็จะลบออกนะคะ แล้วเราก็ต้องไปเพิ่มกลับมาใหม่นะคะ โอเค พอได้พื้นหลังที่เราเตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำรูปให้มันอยู่ภายในกรอบสีชมพู ภาพพื้นหลังนะคะ เราก็ หุบมันลงนะคะ ใช้นิ้ว2นิ้วนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ หุบ ไอเนี่ยลง หุบคลิปเราลงนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นการทำ ภาพนิ่ง ภาพพื้นหลังนะคะ มาก่อนนะคะ แล้วก็เอาคลิปวิดีโอที่เราเตรียมนะคะ มาแปะใส่นะคะ โอเคนะคะ จากนั้นก็ลองเล่นดูค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะทุกคนคะ เราก็จะได้ไม่ มายุ่งยากในการพิมพ์อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ตัวหนังสือมันวิ่งนะคะ เราก็ต้องมาทำในแอปนี้นะคะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งหน้าไม่เก่งใช่ไหมคะก็เลยไม่อยากออกหน้ากล้องก็เลยไม่กล้า
โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ครบ ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ก็มาติ๊กถูกตรงนี้นะคะ โอเค เรามาเล่นดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอเค อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ กดบันทึกนะคะ กดบันทึกตรงนี้นะคะ บันทึกกันเลยค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เลือกคุณภาพ 1080p นะคะ อันนี้จะคมชัด เวลาบันทึกก็จะมีโฆษณามาคั่นเหมือนกันนะคะ กดออกค่ะ โอเค ก็รอจนมันดาวน์โหลดเสร็จครบ 100% นะคะ ก็เป็นอันสามารถใช้คลิปวิดีโอได้แล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ปูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเทคนิคอะไรดีๆมาใหม่นะคะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนได้ติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ